ครับ ครับการตั้งสัญลักษณ์หายนะครับของคุณพ่อชวลิต นะครับอดีตประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ข้าวต้ม ที่วัดเทวานิมิตรนะครับเป็นเวลาสี่คืน ห้าวันนะครับรวมถึงวันนี้ ทางเจ้าภาพนะครับแม่สนมเกตละออนะครับตลอดจนถึงลูกหลานญาติพี่น้องนะครับก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้เกียรตินะครับได้ไปร่วมนะครับในงานบำเพ็ญกุศลนะครับตลอดทั้งสี่คืนจนถึงวันนี้นะครับวันที่ฌาปนกิจศพนะครับของคุณพ่อชวลิตเกตละออ สิ่งหนึ่งประการใดนะครับที่ตามลูกหลานญาติพี่น้องนะครับของคุณพ่อชวลิตเกตละออตลอดจนถึงคุณแม่สนมเกตละออ ได้ต้อนรับขับสู้นะครับกับทุกท่านนะครับที่ได้ให้เกียรตินะครับกับนะครับงานนะครับบำเพ็ญกุศลศพตลอดจนฌาปนกิจศพวันนี้อาจจะต้อนรับขับสู้ได้ดีมาทั่วถึงนะครับอาจจะไม่ได้อู้จาปราศัยในทุกท่านทุกคนนะครับตลอดจนถึงอาหารการกินในการต้อนรับนะครับแล้วก็ท่านผู้นำชุมชนตัวเองนะครับ สิ่งหนึ่งประการใดนะครับที่ตามครอบครัวคุณแม่ละออตลอดจนถึงลูกหลานญาติพี่น้องนะครับได้นะครับ จัดเตรียมแล้วมาพร้อมนะครับก็ต้องกราบขออภัยนะครับทุกท่านนะครับไว้ณที่นี้ตัวเองนะครับหลังจากที่ ค้นชนวนไฟประชุมเพลิงนะครับศพคุณพ่อชวลิตเกตละออทีนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วทางแม่สนมพร้อมกับลูกหลานญาติพี่น้องนะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับได้กลับไปยังบ้านยังจองไปที่วัดเทวานิมิตแห่งครั้งหนึ่งนะครับเพื่อจะได้โอจาพบปะปราศัยกับท่านนะครับเพื่อเต็มที่นะครับฉะนั้นเราเรียนเชิญทุกท่านนะครับแต่ถ้าไปหากแม้ว่านะครับท่าน ติดภารกิจนะครับที่จำเป็นอื่นใดนะครับจะต้องรีบไปทำตาม หลงนะครับก็ขอทุกท่านเดินทางครับด้วยความสวัสดิภาพปลอดภัยนะครับถ้าแม่ถ้าแม่วันข้างหน้านะครับมีการงานนะครับบอกว่างานบุญงานมงคลงานอวมงคลนะครับก็แจ้งข่าวข่าวนะครับมาทำแม่สนมเกณฑ์อความลูกหลานญาติพี่น้องจะได้รับไปตอบแทนท่านนะครับ แล้ววันนี้นะครับกับผมเองนะครับ รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ข้าวต้มนะครับได้เป็นพิธีกรชั่วคราวที่นี่มีสิ่งเรื่องประการใดนะครับเรียนเชิญท่านช่วงกลางคืนและต่อวันนี้นะครับขอต้องกราบการพิพาทประการใดก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านนะครับไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดที่ได้รางวัลอายุนะครับหรือว่ามาได้นะครับมาคนมีร่มนะครับที่ขายดีจะมอบให้นะครับ ท่านด้านบนนะครับขอมาติดต่อขอรับได้ด้านบนนั้นเรียบร้อยนะครับขอ สัญญาตัวนะครับ ดินจะ โลกกายวายสังขาร ไฟจะผลาญชีพให้มลายสูญแต่ คูณ